สบายดีมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกล้วยอบเนาะถ้าว่าอยู่บ้านมีกล้วยสุกหั้นนะพี่น้องสุกแบบนี้เนาะเฮาก็เอาไปอันเอาไปอบในเตาอบเนาะพี่น้องคือแบบว่าเฮาเฮ็ดอันกล้วยอันกล้วยตากแดดนะพี่น้องกล้วยตัวนี้ค่อยซื้อมาอันได้อาทิตย์ปลายว่าสิเฮ็ดอันกล้วยทอดเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดมันก็เลยสุกโพดนะพี่น้องแล้วค่อยสิเฮ็ดอันกล้วยอบเนาะ อบในเตาอบพี่น้องกล้วยน้ำกล้วยหอมก็ได้เนาะกล้วยที่มันสุกโพดนะพี่น้องเฮาก็ไปอันเฮ็ดกล้วยอบแบบนี้เนาะบัดนี้เราก็สิไปแช่ใส่น้ำเกลือเด้อในซ้ำก็สิแม่นน้ำละลาเด้อพี่น้องน้ำเย็นธรรมดาแล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งบวงแกงต่อไปก็ใส่กล้วยเฮาลงไปเอาไปแช่แบบนี้อันประมาณสิบนาทีเนาะเพื่อให้อันเมือกหรือว่ายางกล้วยมันออกพี่น้องหลังจากที่เฮาแช่ไว้ได้ครบสิบนาทีบัดนี้เราก็สิ เอาอันไปทุบเนาะบัดนี้เราก็สิเอาอัน เขียงแบบนี้เนาะแล้วก็หนีบลงให้มัน ให้มันแบนให้มันบางนะพี่น้องหลังจากเราอันหนีบกล้วยแล้วพี่น้องเห็นว่ามันก็จะเป็นแผ่นบางแบบนี้เนาะบัดนี้เราก็จะเอาไป ไปอบพี่น้อง เอาออกจากถุงแบบนี้ บัดนี้เราก็จะเอาไปอบในเตาอบเนาะเราจะอบด้วยไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศาใช้เวลาอบอ่าประมาณห้าสิบนาทีเนาะก็แล้วแต่เตาอบแต่ละบ้านแต่ว่าเราต้องอันจอบเบิ่งเด้อพี่น้องในเมื่อเราอบกล้วยเราได้ครบอ่า ห้าสิบนาทีแล้วพี่น้องเห็นบ่ หอมหอมแบบนุ่มพี่น้องบ่ได้ใส่เนยบ่ได้ใส่น้ำตาลหยังเนาะหวานธรรมชาตินะบัดนี้เราก็สิปะไว้ให้มันเย็นหน่อยนึงเราจึงอันมาปาดซีมน้ำกันเนาะเด้พี่น้องในเมื่อเราปะไว้ให้มันอุ่นหรือว่าเย็นหน่อยนึงเด้เราก็สิได้กล้วยที่แบบ น่ากินน่าแซ่บแบบนี้เลยพี่น้องเด้ หอมหอมหวานแบบหวานธรรมชาติโดยน้ำตาลบ่ได้ใส่นะ นุ่มๆ เบิ่งพี่น้องหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ลองไปเฮ็ดกินมื้อเด้อพี่น้องถ้าว่าพี่น้องคนใดมีกล้วยอันอยู่เฮือนเนาะแบบมันสุกโพดสุกจนมันดำจนมันซ้ำนะพี่น้องเอาไปเฮ็ดกล้วยอบแบบนี้หรือว่าเอาไปตากแดดนะไปก่อนเด้อพี่น้องสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อสมัยเลยบ๊ายบาย